สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งเนปาลในโอกาสวันชาติของเนปาลซึ่งตรงกับวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความว่า พระท่านนายรามจันทราเปาเดลประธานาธิบดีแห่งเนปาลกรุงกาฐมาณฑุในโอกาสวันชาติของเนปาลข้าพเจ้ามีความยินดีที่จะขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดีของท่านประธานาธิบดี ทั้งเพื่อความผาสุกร่มเย็นและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวเนปาล เป็นที่น่ายินดียิ่งที่ได้เห็นประจักษ์ว่าความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมืออันเข้มแข็งระหว่างประเทศไทยกับเนปาลได้เจริญงอกงามและก้าวหน้ารุ่งเรืองในทุกระดับเพียงใด สายสัมพันธ์นี้ตั้งอยู่บนรากฐานอันมั่นคงของค่านิยมและมรดกทางวัฒนธรรมที่มีร่วมกัน ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์อันพิเศษนี้จะเป็นพลังขับเคลื่อนให้ประเทศของเราทั้งสองสร้างเสริมความเป็นหุ้นส่วนในหลากหลายด้านทั้งในด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวการเกษตรและการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมให้ยิ่งกระชับแน่นแฟ้นเพื่อประโยชน์สุขและความก้าวหน้าของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายในภายหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงจังหวัดพัทลุง วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปหอประชุมเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยทักษิณประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในโอกาสนี้สภามหาวิทยาลัยทักษิณได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีด้วยทรงพระปรีชาสามารถด้านการกีฬาและทรงมีพระวิริยะอุตสาหะทุ่มเทพระวรกายในการฝึกฝนจนทรงสามารถเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาหลายประเภท รวมทั้งทรงดำรงตำแหน่งทูตกีฬาไอซ์ฮอกกี้หญิงอย่างเป็นทางการเป็นพระองค์แรก ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีในการพัฒนาสุขภาพและคุณภาพชีวิตให้แก่ปวงชนชาวไทยทรงเป็นแรงบันดาลใจแก่นักกีฬาในการฝึกฝนทักษะและพัฒนาต่อยอดการเล่นกีฬาสู่ระดับนานาชาติ นอกจากนี้ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาพยาบาลศาสตร์แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยทรงตระหนักถึงสุขภาพของประชาชนว่าเป็นพื้นฐานสำคัญต่อการพัฒนาประเทศจึงทรงส่งเสริมสุขภาพอนามัยและคุณภาพชีวิตของประชาชนพร้อมทั้งพระราชทานโครงการพระราชดำริเพื่อเด็กเยาวชนและประชาชนเข้าถึงบริการด้านสุขภาพและความรู้ด้านสุขอนามัยและการป้องกันโรคที่ถูกต้อง ทั้งทรงสนับสนุนการจัดการศึกษาพยาบาลและยกระดับสถาบันการศึกษาพยาบาลอย่างต่อเนื่อง จากนั้นพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิพระราชทานเกียรติบัตรแก่บุคลากรตัวอย่างของมหาวิทยาลัยแล้วพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีทั้งสิ้น สองพันเก้าร้อยหกสิบห้า คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่า ในการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานทั้งปวงให้สำเร็จผลสมดังมุ่งหมายนั้นนอกจากบัณฑิตจะต้องใช้ความรู้ความฉลาดที่ได้เล่าเรียนสั่งสมมาเป็นปัจจัยที่สำคัญแล้ว ยังต้องมีคุณธรรมเป็นเครื่องกำกับจิตใจมิให้นำความรู้ความฉลาดไปใช้ในทางที่มิชอบด้วย คุณธรรมประการหนึ่งที่ทุกคนพึงยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเสมอก็คือความซื่อสัตย์คุณธรรมข้อนี้ถือได้ว่าเป็นพื้นฐานของความดีและเป็นเสมือนเกราะคุ้มกันความไม่ดีทั้งหลายไม่ให้เข้ามากล้ำกลายบัณฑิตทั้งหลายสำเร็จการศึกษาจากสถาบันแห่งนี้ซึ่งมีเป้าหมายสำคัญที่จะเป็นมหาวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมและมุ่งสร้างบัณฑิตให้เป็นนวัตกรที่มีคุณภาพจึงควรจะได้ยึดมั่นในความซื่อสัตย์ทั้งในการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานกล่าวคือเมื่อจะสร้างสรรค์นวัตกรรมก็สร้างขึ้นจากความคิดและปัญญาของตนมิใช่คัดลอกหรือหยิบยกผลงานของผู้อื่นมาเป็นของตนไม่เบียดเบียนผู้อื่นหรือเบียดบังส่วนรวมเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนและต้องสร้างสรรค์นวัตกรรมที่จะนำมาซึ่งความสุขความสมัครสมานสามัคคีความเจริญก้าวหน้าและความมั่งคั่งยั่งยืนให้แก่สังคมอย่างแท้จริง หากบัณฑิตรักษาคุณธรรมความซื่อสัตย์นี้ไว้เป็นเครื่องกำกับประคับประคองตนอยู่เสมอแล้วแต่ละคนก็จะเป็นนวัตกรที่มีคุณภาพสามารถดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานให้บรรลุถึงความสำเร็จตามที่มุ่งหมายอีกทั้งรักษาเกียรติและศักดิ์ศรีของตนเองของวงตระกูลและชาติบ้านเมืองไว้ได้อันจะนำมาซึ่งความดีความเจริญอย่างแท้จริงและยั่งยืน เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์อาคารศูนย์การแพทย์แบบองค์รวมมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงเพื่อให้บริการด้านสุขภาพแบบองค์รวมบูรณาการการแพทย์แผนปัจจุบันการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกในการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรครักษาโรคและฟื้นฟูสุขภาพอย่างยั่งยืนแก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดพัทลุงและจังหวัดใกล้เคียงภายใต้หลักการการให้บริการสุขภาพแบบองค์รวมเพื่อทุกคน Holistic Health Care for All ตอบสนองความต้องการของสังคมภายใต้วิสัยทัศน์การเป็นมหาวิทยาลัยนวัตกรรมสังคม มุ่งเน้นสร้างความเป็นเลิศทางวิชาการที่สอดคล้องกับความต้องการของสังคมและชุมชนจากระดับพื้นที่สู่ระดับนานาชาติจากรากสู่โลกและการวิจัยและพัฒนากำลังคนด้านสาธารณสุข มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งหมื่นสองพัน ตารางเมตรรองรับการเป็นสถานพยาบาลชั้นนำครบวงจร พื้นที่บริการหลักได้แก่โซนผู้ป่วยนอกและการแพทย์บูรณาการโซนผู้ป่วยวิกฤตและฉุกเฉินโซนหอผู้ป่วยใน หนึ่งร้อยสามสิบสอง เตียงโซนวินิจฉัยและสนับสนุนทางการแพทย์รวมทั้งสนับสนุนการเรียนการสอนและการพัฒนาทางวิชาการด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพตามยุทธศาสตร์ของประเทศต่อไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคกับถุงพระราชทานสำหรับเด็กไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพิจิตร วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานสำหรับเด็กหนึ่งร้อยถุงซึ่งทรงบรรจุสิ่งของเครื่องใช้สำหรับเด็กเป็นพิเศษประกอบด้วยตุ๊กตาผ้าห่มเป้อุ้มเด็กนมผงอาหารเด็กผ้าอ้อมสำเร็จรูปสำลีฟองน้ำเช็ดตัวผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดและซักล้างรวมทั้งสิ่งของที่จำเป็นสำหรับเด็ก กับเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค สามพัน ถุงไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่อไป และมอบแก่ราษฎรตำบลโพทะเลอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรณอาคารหอประชุมอเนกประสงค์เทศบาลตำบลโพทะเลเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบอุทกภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ ในการนี้องคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่สามครอบครัวซึ่งเป็นผู้สูงอายุและราษฎรกลุ่มเปราะบางต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทั้งนี้องคมนตรีได้พูดคุยให้กำลังใจและขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอและเจ้าหน้าที่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรวมทั้งจิตอาสาพระราชทานที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างรวดเร็ว ในการนี้องคมนตรีร่วมประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพิจิตร มีผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมและรายงานการเกิดอุทกภัยรวมทั้งรายงานการให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ประสบอุทกภัย องคมนตรีได้ให้ข้อแนะนำเพื่อให้ความช่วยเหลือเป็นไปด้วยความรวดเร็วและทั่วถึงไม่ซ้ำซ้อนรวมทั้งให้ประสานความร่วมมือเพื่อให้การปฏิบัติเป็นไปด้วยความคล่องตัวและทันกับสถานการณ์ อิทธิพลจากพายุโซนร้อนทั้งสามลูกทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากและตกสะสมต่อเนื่องตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมจนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบกับมีแม่น้ำยมและแม่น้ำน่านไหลผ่านและพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ลุ่มส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนราษฎรและทรัพย์สินถนนสะพานสิ่งสาธารณประโยชน์และพื้นที่เกษตรกรรมได้รับความเสียหายและผลกระทบใน สิบสอง อำเภอ หกสิบสาม ตำบล รวม หกพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ครัวเรือน พื้นที่การเกษตร หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยสามสิบสอง ไร่ จังหวัดเร่งสำรวจและให้ความช่วยเหลืออาทิจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคที่พักอาศัยชั่วคราวสร้างงานสร้างอาชีพในฤดูน้ำหลากเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้ราษฎรกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขโดยเร็วด้วยแล้ว
ทานนะ แล้วก็นี่ท่านผู้ว่าท่านเอามาด้วยนี่รัชกาลที่เท่าไหร่ มองเห็นไหม ตามมองไม่ส่วนมากจะอย่างนี้
องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาในพื้นที่จังหวัดสกลนคร วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาและโรงเรียนเครือข่ายด้านคุณธรรมจริยธรรมโครงการกองทุนการศึกษาในพื้นที่จังหวัดสกลนครณโรงเรียนบ้านบานกทาอำเภอวานรนิวาสเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของคณะครูบุคลากรและนักเรียนรับทราบปัญหาข้อขัดข้องผลการดำเนินงานพร้อมประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไข และเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาพระราชทานโครงการกองทุนการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รุ่นที่ เจ็ด จังหวัดสกลนครมีโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาได้แก่โรงเรียนบ้านกกปลาซิวนาโดอำเภอภูพานโรงเรียนชุมชนบ้านหนองปลิงอำเภอนิคมน้ำอูนโรงเรียนบ้านหนองบัวสิมอำเภอคำตากล้าโรงเรียนบ้านถ้ำเต่าอำเภออากาศอำนวยโรงเรียนบ้านโพนสว่างโรงเรียนบ้านบาดนกทาอำเภอวานอนนิวาสและโรงเรียนนาจันกล้วยน้อยอำเภอบ้านม่วง มีนักเรียนทุนพระราชทานรวม ยี่สิบห้า คน สำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนทุนพระราชทานรุ่นที่ เจ็ด จำนวน หก คน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะองคมนตรีดำเนินงานสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการกองทุนการศึกษาตามแนวทางที่ได้พระราชทานเน้นพัฒนาเยาวชนและพระราชทานทุนการศึกษาต่อเนื่องจนจบปริญญาตรี คณะกรรมการขับเคลื่อนโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาระดับจังหวัดได้นำคำแนะนำจากองคมนตรีไปขับเคลื่อนประสานความร่วมมือกับภาครัฐและเอกชนส่งผลให้โรงเรียนในโครงการทั้งเจ็ดแห่งและโรงเรียนเครือข่ายคุณธรรมจริยธรรมทุกแห่งของจังหวัดได้รับการยกระดับคุณภาพการศึกษาทำให้เด็กได้เรียนรู้เต็มศักยภาพ โอกาสนี้องคมนตรีเยี่ยมชมกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนตามแนวทางการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการโรงเรียนบ้านบะนกทาการเรียนการสอนเน้นให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง Active Learning โรงเรียนนาจันกล้วยน้อยกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีทักษะชีวิตและอาชีพร่วมกับชุมชนในพื้นที่โรงเรียนบ้านหนองบัวสิม กิจกรรมโครงงานคุณธรรม สิบสอง ประการโรงเรียนบ้านโพนสว่างกิจกรรมประกวดโครงงานสารานุกรมโรงเรียนบ้านกกปลาซิวนาโดและกิจกรรมยกระดับการศึกษาตามโครงการสานอนาคตการศึกษาโรงเรียนบ้านถ้ำเต่าพร้อมพบปะประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมด้วย สมเด็จพระ